เดี๋ยวเดินไปสนามหลวงนะครับ
อันนี้
เราเจอทางลัดแล้วนะครับเพราะว่าตรงวัดพระแก้วนะครับถนนพระลานนะ ปิดไม่ให้เข้านะครับ เราเดินตัดซอยเล็กๆตรงนี้เอานะครับ น่าจะอยู่ด้านหลังของม.ศิลปากรเนาะ แล้วตรงไปก็จะออกสนามหลวงนะครับ น่าจะเป็น
หน้าต่างข้างนอกข้างใน
เหมือนวัดมหาธาตุนะเป็นประตูวัดเลยนะครับนะข้างหลังหน้าต่างของวัด
แบบตะเกียบโกลเด้นเฮดตึกกลาง
พอออกมาปุ๊บมันก็จะเป็นถนนที่มาจาก ฝั่งหน้าธรรมศาสตร์นะครับ ท่าพระจันทร์แต่นี้เขาก็จะบังคับให้เราบังคับเลี้ยวซ้ายไปอีกเดี๋ยวดูซิว่าจะไปออกตรงไหน ตรงนี้เขียนว่าไปศาลหลักเมืองไปวัดพระแก้วต้องอ้อมไปทางนี้ก่อนนะครับ
เดินอ้อม
ทั้งหมดเลย จะทำอะไรหรือเปล่าเนี่ย
เออนี่แหละ
ทำอุโมงค์
เหมือนกับเป็นเฟสต่อไปไง
อ๋อใช่ไหม
การ เออ
อ๋อ
อันนั้นอันแรก
อันไม่รู้เหมือนกันท่าน อ๋อก็อยู่ใต้ดินหมดเลยนะอีกหน่อยก็จะมีทางลงที่3ที่4ที่ทางลง ไม่รู้เหมือนกัน
เตรียมสร้าง
ในอนาคตเนาะ ก็ไปทางนี้ต่อนะครับก็เข้ามาในสนามหลวงนะครับ คือผมอาจจะเดินไปฝั่งนู้นนั่นแหละ เพียงแต่ว่าเมื่อกี้จากตรงท่าช้างอ่ะ มันไม่สามารถเดินตรงมาได้เลย <laughs> ก็ต้องเดินอ้อมนะครับเข้าซอย
เดินอ้อมสนามหลวง
เนี่ยนะครับเดี๋ยว ผมจะไปขึ้นรถตรงนู้นนะครับ ก็อันนี้ก็จะเดินประมาณค่อนสนามหลวงนะ ก็ดีเหมือนกันจริงไม่ได้เดิน สนามหลวงตรงนี้มานานมากแล้วนะ
หลวงตั้งแต่เขาไม่ให้มานอนไม่ให้มานี่ก็ดูดีขึ้นเยอะอ่ะ
สวยเลยอะเนาะ
เออ
ก็จะถึงทางออกไปถนนนะครับ
เท่ากับมันทำตรงนี้
ตรงวัดพระแก้วแล้วนะครับ อันนี้ก็น่าจะ โอเคครับเมื่อกี้พี่เขาบอกว่าเดี๋ยวถ้าเกิดเราไม่ได้เข้าวัดพระแก้วเนาะ เราก็เดิน ทางนู้นมีทางออก
อ๋ออันนี้มันคือเข้าวัดนี่ไงเขากั้นมันเข้าวัด
อ๋อนี่ไงทางเข้าวัดพระแก้ว
ให้เลี้ยวเข้าวัดพระแก้ว
อ๋อเข้าทางนี้ เข้าทางนี้นะครับเพื่อนๆช่วงนี้นะครับ สำหรับช่วงที่เขาสร้างถนนนะ เจาะอุโมงค์เนาะ ก็ใช้เส้นทางนี้ไปก่อนนะครับ นี่นะครับเป็น สนามหลวงวันธรรมดานะแต่ผมก็ไม่รู้วัน
สนามหลวงเวลาไม่มีงานครับ
เสาร์อาทิตย์นี่คนจะเยอะหรือเปล่า นะนี่ดิ
อันนี้คือสนามหลวงเวลาไม่มีงาน
สนามหญ้า
สวยเนาะเขาทำสวยด้วย
นกเอี้ยงเต็มเลยอะ แล้วเขาตัดหญ้าสวยมากเลยนะครับนะ
ดูแลดีอ่ะ
ครับอันนี้ก็จะมาอยู่ตรงทางขวามือนี้ผมเป็นศาลหลักเมืองนะครับ
เนี่ยเราชอบตึกกลาโหม สวย
เดี๋ยวเราจะเดินออกประตูนี้นะครับ
ทาสีสวยจริง
ตรงนี้กลายเป็นวิวสวยไปเลยนะดูดีสนามหญ้า โอเคครับเดี๋ยวเราออกทางนี้เลย
ๆ เราต้อง เอาไหน
แล้วตรงนู้นมีทางออกหรือเปล่า
อืม
แน่ใจ